ละครชีวิตรักเรื่อง คุณชายสุดแสบตอนที่ สิบแปด เพชรพลอยรู้สึกว่ามาลีไม่ค่อยสนใจงานที่เธอสอนเลย เธอคอยแต่จะพูดถึงอนนบและต้นตระกูล ลูกชายบ้านนี้หล่อทั้งคู่เลยนะคะ คุณเพชรพลอย แต่สเปคของมาลีเหมือนคุณอนนบมากกว่าค่ะ เพชรพลอยรู้สึกเซ็งที่ต้องมาฟังมาลีพูดเรื่องอะไรแบบนี้ เพชรพลอยพยายามบอกมาลีว่าอนนบและรุ่งราวันเขาสองคนกำลังคบหากันอยู่ อย่างนั้นเหรอคะ ไม่เห็นจะเหมาะสมกันเลย คุณรุ้งดูท่าทางน่าเบื่อจะตาย เพชรพลอยไม่ค่อยพอใจที่มาลีพูดถึงรุ้งราวันแบบนั้น ไม่เอานะมาลี เราจะไม่พูดถึงเจ้านายแบบนี้ ช่างเถอะค่ะ มาลีไม่เห็นอยากสนใจเลย เพชรพลอยบอกให้มาลีสนใจงานที่จะต้องทำดีกว่า เธอจะต้องทดลองงานสามเดือนนะ ถ้าไม่ผ่านเธอก็จะไม่ได้ทำงานที่นี่ เพราะฉะนั้นเอาเวลาที่พูดเรื่องผู้ชายมาสนใจงานจะดีกว่า พี่สาวของเธอตั้งความหวังกับเธอไว้มากเลยนะมาลี โอ้ยพี่มาลัยก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ วุ่นวายเรื่องมาก น่ารำคาญจะตาย เพชรพลอยเริ่มจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของมาลีแล้ว ด้านอนนบเขาก็ได้ลงมาดูมาลีว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง รุ้งราวันก็ตามอนนบไม่ห่าง คุณเพชรพลอยสอนงานไม่รู้เรื่องเลยค่ะคุณอนนบ เฮ้ยแบบเนี้ยจะทำยังไงดี เพชรพลอยนะเหรอสอนงานไม่รู้เรื่อง เป็นไปไม่ได้หรอกนาอนนบพยายามแก้ต่างให้กับเพชรพลอย เมื่อฟังความจากมาลีแล้ว อนนบก็ต้องมาถามเพชรพลอยบ้าง มาลีไม่สนใจงานเลยค่ะพี่อนนบ สอนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง พึ่งหัวเสียเลยนะเพชรพลอยใจเย็นๆนะ เพชรพลอยว่ามาลีเขาคงไม่ได้อยากมาทำงานหรอกค่ะ คงอยากมาทำอย่างอื่นมากกว่า เพชรพลอยรู้สึกโมโหเมื่อพูดถึงมาลี เพชรพลอยพูดอะไรพี่ไม่ค่อยเข้าใจเลย ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่าใส่ใจเลย เพชรพลอยไม่อยากจะพูดอะไรให้มากกว่านี้ เพราะว่าก็ไม่อยากให้มาลีเสียหาย มาลีเขายังเด็กอยู่ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ทนทนเอาหน่อย อนนบพูดเรื่องมาลีให้ต้นตระกูลฟัง ว่าวันนี้เพชรพลอยต้องหัวเสียเพราะมาลี จริงๆแล้วสองคนนี้อายุเท่ากันไม่ใช่หรอ แต่ว่าวุฒิภาวะต่างกันจริงๆ ไม่เป็นไรนะค่อยๆสอนงานกันไป อย่างไงก็เห็นแก่มาลัย ด้วยความดีและความขยันของมาลัยทำให้ทุกคนมองข้ามเรื่องแย่ๆของมาลีไป ผู้หญิงก็แบบนี้แหละ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา ผมรู้สึกว่าคุณต้นจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ทุกคนกำลังพูดถึงยายมาลีใช่ไหมคะ รุ้งราวันได้ยินเรื่องมาลี เธอก็เดินเข้ามาสมทบ แต่ว่าอนนบไม่อยากจะให้เรื่องมันยาว เขาก็เลยขอตัวออกไป ไม่มีอะไรหรอกนะรุ้ง อย่าคิดมากเลย เจ้าอนนบนิสัยดีจะตาย รุ้งราวันรู้ว่าอนนบเป็นคนยังไง แต่เธอก็ไม่ชอบท่าทางที่มาลีแสดงต่ออนนบ เอาไว้พี่จะคอยเป็นหูเป็นตาให้กันแล้วกัน ต้นตระกูลรับปากรุ้งราวันว่า เขาจะคอยสอดส่องอนนบไม่ให้ไปยุ่งกับมาลี ซึ่งข้อนี้เขาควรจะบอกตัวเองมากกว่า พี่ไม่อยากให้รุ้งราวันเขาคิดอะไรมากเลย ยังไงเพชรพลอยก็ต้องอยู่ฝ่ายพี่นะ เพชรพลอยรู้ค่ะว่าพี่อนนบจะไม่ไปยุ่งกับมาลีแน่นอน ตอนนี้ทุกคนยังพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าต้องเห็นแก่มาลัย ถ้ามาลีเขาได้ครึ่งของมาลัยก็ดีนะสิคะ แต่นี่ไม่สนใจอะไรเลย ตอนนี้มาลีกำลังเป็นเรื่องน่าปวดหัวของทุกคน เอาไว้พี่พาน้องรุ้งไปเที่ยวดีกว่า เขาจะได้หายงอน ดีมากเลยค่ะ เอาใจคุณรุ้งเยอะๆนะคะ ผู้หญิงชอบให้เอาใจใช่ไหมล่ะ ยังไงเพชรพลอยก็ต้องช่วยพี่นะ ได้อยู่แล้วค่ะ เพชรพลอยอยากจะให้อนนบและรุ้งราวันแต่งงานกันเสียที เพราะว่าคู่นี้เหมาะสมกันมาก น้องไม่ชอบยายมาลีเลยค่ะพี่ต้น เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย เพชรพลอย ถ้าสอนงานมาลีและเขาไม่สนใจ เปลี่ยนคนสอนดีไหม ไม่เป็นไรค่ะ อย่างมาลีต้องเจอกับเพชรพลอย ต้นตระกูลเพิ่งเห็นเพชรพลอยจริงจังก็วันนี้ ทุกคนอย่าลืมติดตามคุณชายสุดแสบในตอนต่อไปด้วยนะคะ เรามาดูกันว่ายายมาลีจอมป่วนจะทำอะไรอีก